ได้ได้เรียนคำจากอีสานไหมครับ อ่า บักคุ้ยใช่ไหมบักคุ้ยบักบักคุ้ยอ่า บัก บักเขาเขาเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าโง่ใช่ไหมโง่แบบปุ๊ยเอ๊ะก็ก็เขาเวลาเรียกโคหรือเรียกควายเขาจะเรียกว่าควายอ่ะไม่ใช่เหรอมันไม่ใช่เหรอเขาควายเขาก็จะพูดว่าเขาควายเขาควายไอ้ยาวพูดถูกแล้วยาวจำได้ยาวจำได้ ก็ก็น้องน้องที่ยาวรู้จักที่เขาอยู่อยู่ที่นั่นอยู่อยู่ที่นั่นเขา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 สอนเหยาเอ้ยเอานี่ไงบักห่านี้บักบักบักห่านี้เขาเรียกว่าไอ้นี่นี่ใช่ไหมบักห่านี้อ่าอ่าอะไรอีกนะอ่าไม่รู้อะจำไม่ได้แล้วอะได้แค่นี้เนี่ย